อืม
โทรเข้ามากี่นาที
ระยะทางยี่สิบกว่ากิโลขี่ประมาณชั่วโมงกว่าอ่า
แล้วมันไหมคะ
ครับ
มันไหมคะ
ก็เราจองแพไว้นะครับแพวิรัตเดี๋ยวเบอร์โทรครับแพวิรัตผมขึ้นให้หน้าจอ
นู่นไตเอนู่น
โอเคผมขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ครับใครอยากเที่ยวน้ำเออเดี๋ยวพาไปรีวิวแพให้ดูครับ ไปครับตอนนี้แพก็เดินทางแล้วครับออกจากท่าเทียบเรือนะครับนี่เราขึ้นแพเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เราอยู่กับแพอะไรครับ
แพวิรัตครับ
แพวิรัต
แพวิรัตน้ำเออนะครับไตเอนะครับ
อ่าแล้วเอแล้วเอ
อ่า
เจ้าของแพครับผม
ครับผม
อ่าบริการทำที่ปักเบ็ดให้ลูกค้านะครับ
ครับผม ดีไม่ดีว่ากันครับ
ครับผม มีความใจใส่ใจลูกค้าครับนี่ยังไง ทำที่ไว้
เยอะไปแล้ว
อืมหืม อืมหืมอืม อืม ไหนดูในน้ำดิ
เดี๋ยวช้อน โอ้โหหาจริงๆ
เร็ว
โอ้โห
มาแล้วแล้วตัวแล้ว
ตาย ไปแล้ว
อืม
เฮ้ยปอเตอร์
โอ้ ยเอ้ยโอ้โหตัวมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเราก็ยืนทวิ่งอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ
นี่อ่ะ
เออ อะไรอะไรอะไรมาโชว์หน่อย
หม้อบัตเตอร์ เอาไปย่างเกลือก็ย่างนะครับ
แม่ ไหน
หม้อบัตเตอร์
เอาหมอเซนพัท
หม้อเซนตบาท
แล้ววะ โอ้ดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด โอ้โห อย่าบอกเราปรากฏอะตัวเท่าเมื่อกี้
หนักกว่าไหม
หมอพัตเตอร์เหรอ
ไม่รู้
อะไรวะ
บัตเตอร์เฮ้ยกาทำ
เฮ้ยปากกาโอ้ไม่ต้องไปซื้อแล้วเว้ยปากกา
มีปรากฏหม้อบัตเตอร์
เออ
ไปกดสายใยด้วย
ไข่แยงก็ทำกินไปแล้วกระมัง
อ่ากำมังอีกอะไรอีก
เออมัง ปากกาด้วย
กับปากกาทำกินไปแล้วครับ
อ่า
เออโอเคครับ
ได้ไม่เยอะครับแต่ก็ได้ตัว
ก็
แต่ได้มัน
อยู่นะครับ
พอได้มันได้มันอยู่นะครับฝากไว้ด้วยครับกับแพวิรัตไตเอครับผม
ครับ
ครับแพประมาณเท่าไหร่ครับต่อวันเราคุยกันก่อน
อ่ามันจะมีถ้าเข้าหมายก็อยู่ในประมาณสี่พันครับ
อ่าสี่พัน
ครับผม
พร้อมบริการนะครับ
พร้อมนะครับ
แล้วก็พร้อมบริการที่พาเรือไปเที่ยวที่โบสถ์สแตนเลสด้วยเออ
อ๋อนั้นก็ มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับถ้าไปถึงโบสถ์
อ่ะครับผม อ่า
ไปโบสถ์สแตนเลสครับ
อ่าโอเคโอเคครับผม
ไปด้วยโป๊ะเล็กครับนี่ครับ
อ่า
โอ้อะไรเล็กใหญ่
โป๊ะเล็กครับโป๊ะใหญ่ไม่ได้ไปครับ
มันก็บ้าน
ขึ้นลงหน้าเลยลงหน้าเลย
เช้าหกโมงแล้วก็ หนีไปแพเอ้ยหนีไปโบสถ์สแตนเลสกัน
อะไรเนี่ย อะไรอะไร แย่มาก
ต่าง ที่ได้ประชาสัมพันธ์นี้นะครับตะกั่วก็เป็นตะกั่วรุ่นใหม่
เราก็อยู่กันที่โบสถ์สแตนเลสนะครับผม ก็ล่องเรือมาไกลพอสมควรครับ
จังหวัดอะไรเอ่ย
มันอยู่จังหวัดอะไรล่ะ
จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่เปล่า
เขื่อนศรี
เขื่อนศรีอ่ะ และอยู่กับโบสถ์สแตนเลส ผมพาไปรีวิวว่าแพเอน้องเอมีอะไรบ้างอ่าอ่าโอเคไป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 ดูกันนะ
ครับไปครับ อ่า
ตอนแรกเรามีบาร์ให้ครับผมบาร์นั่งกินเหล้าสบายสบาย
อ่า อ่าครับ
อ่าครับผมมีโต๊ะอะไรโต๊ะโต๊ะนี้โต๊ะกินข้าว
โต๊ะโต๊ะกินข้าวโต๊ะอาหารครับ
ครับผม
ทำด้วยเหรอ
ตรงนี้ก็จะกว้างๆหน่อย
อ่า
อ่ากว้างๆหน่อย
นี่โล่งๆ
ที่นอนครับที่นอนที่นอนเรามีที่นอนเยอะแยะมาเองมานี่อ่างล้างหน้า
ที่นอนได้ครับ นี่อ่างหน้ามีสองอ่างครับ
ห้องน้ำสองห้อง
ห้องน้ำมีสองห้อง มีเอ่อ หัวฉบาบ
มีทั้งชักโครกมีชักโครกแล้วแบบนั่งยิงยอง
อ่ามีชักโครกแบบนั่งยองๆฝั่งนู้นครับ
อันนี้นั่งยองๆฝั่งนี้
อันนี้นั่งยองนั่งยองอ่าโอเค
ฝั่งนี้นั่งยองครับ อ่า ไปก่อนเห็นไหมครับ
มีไฟเครื่องปั่นไฟเรามีเรามีเครื่องเครื่องปั่นไฟมีพร้อมครับผมไม่ต้องกลัวครับมาที่นี่
อ่าเครื่องไฟมีครับ อ่าเข้าครัวหน่อยครับเข้าครัวหน่อยอ่า
อ่าอุปกรณ์ที่เอเตรียมมีอะไรบ้างครับให้ลูกค้าเนี่ย
อ่าก็มีนี่ครับ ถ้วยจาน
เนี่ยถ้วยจาน
ปลากระป๋องไม่เกี่ยวนะครับ
ฝาปองหยิบ
อ่าเข้าเข้ามาในหน่อยเข้ามาในหน่อยปลากระป๋องไม่เกี่ยวนะ
เออ ฝาปองหยิบต้องจ่ายตังค์นะครับ
เตาแก๊ส
เตาแก๊สหม้อ
อะไรพวกนี้หม้ออะไรพวกนี้ครับ
หม้ออ่าหม้อ
อ่ามามีซิงค์ล้างจาน
กรครัวให้หมด
นี่ ซิงซิงซิงมีนี่ล้างจองล้างจานนะครับ
อ่า
อ่ามาหาปลาเอง
คือ
ปลาปลาต้องหาเองนะครับดูฝั่ง
ปลา
ดูดูดูวิธีการทำปลา
โน้นนะครับ
นี่
เห็นไหมคะปลา
อ่านี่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 ตกได้ครับผมตกได้
เนี่ยตกได้
นี่ตกได้ครับผม
ตกได้ล้วนๆ สิบ
ก็คือ
เจ็ดสิบตัน
ก็ฝากฝากด้วยครับแพวิรัชเอนะครับผมก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ตรงชั้นด้านล่างเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ใครอยากมาก็ผมว่าสนุกวิวดีสวยงามวันนี้
ครับ
เราต้องขอบคุณ เอมากครับผมอ่าขอบคุณครับครับไปครับกับรายการอร่อยอันตรายหนีเที่ยว <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผม สวัสดีครับ